เอาแล้วนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีเกมใหม่มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือเกมตัวนี้เลยที่มาใหม่ของทางค่าย WEMIX นะครับผม BLACK SQUAD นั่นเองนะหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะครับผมมันเป็นเกมใน Steam ด้วยนะผมวันนี้ก็มาทำแบบ Play to Earn ด้วยนะครับผม อ่านี่ก็เป็นหน้าเว็บไซต์ของเขานะผมเดี๋ยวผมอ่าน ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะเกี่ยวกับวิธีการ earn ของเขานะผมก็จะได้เจ้าตัวนี้ครับผม copper มาก่อนอ่ะผมแปลเป็นอังกฤษก่อนแล้วกันอ่าก็ได้เจ้าตัว copper มาก่อนนะครับผม copper ตัวนี้เดี๋ยวหายังไงเดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอามาแลกเป็น อี เอ็กซ์ copper แล้วก็มาแลกเป็นเจ้าตัวเหรียญ BLITZ นะครับผมแล้วก็มาแลกเป็น WEMIX แดง WEMIX เขียวได้ตามปกติเลยนะฮะแปลเป็นไทยก่อน จะอ่านรู้เรื่องนะครับผมอ่านี่ก็เป็นอัตราการแลกของเขานะว่า หนึ่ง บี แอล แซด เนี่ยต้องใช้ประมาณอยู่ที่ ห้าหมื่น copper เลยนะครับผมเนาะกว่าจะแลกได้หนึ่ง บี แอล แซด ตัวนี้นะครับผม ก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะซึ่งตัวไอ้ copper ตัวนี้นะผมได้มาจากไหนได้มาจากตรงนี้เลย เนี่ยผมได้รับจากการเล่นเนื้อหานะผมโดยจะได้เล่นแบบประมาณแบบว่า เหมือนเราเข้าไปเล่นเกมครับผมเราชนะมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้พวกของตอบแทนมาก็คือเป็น Copper อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับผมเนาะและอย่างนี้ครับผมคุณสามารถใช้ทองแดงเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันทองแดงและทำนายว่าผู้สนับสนุนที่จะชนะเหมือนแบบ เสี่ยงดวงครับผมว่าใครชนะอย่างนี้หรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะเออนี่ก็เป็นวิธีการแลกของเขานะผมกดเข้ามาปุ๊บต้องเลเวลสิบเอ็ดก่อนใช่ไหมเห็นแวบนะผมว่าเวลสิบเอ็ดก่อนนะถึงจะสามารถแลกได้นะผมก็กดแลกตามนี้เลยเชื่อมกระเป๋า WEMIX เสร็จอะไรยังไงก็ แลกได้เลยนะฮะขั้นตอนไม่น่ายากนะอ่านี่เป็นหน้าเว็บไซต์ของเขาอีกหนึ่งหน้าเว็บไซต์แล้วกันนะผมนี่ วิธีการโหลดก็ง่ายๆเลยครับผมเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยของเว็บ WEMIX นี่นะ เรากด Play ครับผมแล้วเราก็กดดาวน์โหลดเป็น Windows เลยนะครับผมมันก็จะโหลดเจ้าตัว Weapon ตัวนี้มาก่อนนะครับผมเนี่ยอ่าพอเจ้าตัวนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะให้เราทำการนะผมกดมาที่ BLACK SQUAD อันแรกเลยนะผมเราก็กดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับผม มันจะขึ้นอย่างนี้มาปุ๊บเราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็กดโอเคได้เลยนะครับ นี่แล้วผมกด install ไปได้เลยรอสักแป๊บหนึ่งเอานะครับผมพอโหลดเสร็จแล้วเราก็ทำการกดเริ่มเกมได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่านะครับอ่าผมก็เข้ามาอยู่ในภาพในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเมื่อกี้เสียงดังมากเลย <laughs> เสียงดนตรีดังมากอ่าผมเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยนะครับผมเราก็ตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รับของจากกิจกรรมอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมมันก็กดรับได้เลยอ่ารับสำเร็จมันก็รับสำเร็จไปนะครับผมอืมส่วนวิธีการ earn นี่น่าจะน่าจะเล่นในส่วนของตรงนี้นะเนี่ยครับผม อ่านะครับผมถ้าเราอยาก earn ได้เราต้องเล่นตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากฝึกฝนก่อนเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้นะผมเราขอกดแบบฝึกฝนกันก่อนแล้วกันเนาะอ่าจะได้ดูภาพในเกมนะผมว่ามันเป็นยังไงเอ้ยก่อนอื่นเลยเราปรับภาพให้มันสูงสุดกันก่อนนะฮะก็เหมือนจะสูงสุดหมดแล้วนะ อ่าใช่ผมเหมือนจะสูงสุดหมดแล้วนะครับผม อ่ะเอานี้เลย กดนี้เลยครับผม สูงสุดที่สุด เปิดให้หมดทุกอย่าง อ่า เสร็จปุ๊บเราก็กดเริ่มได้เลยครับผม นับถอยหลังนะ เออสำหรับใครที่ออกเกมแล้วเข้าใหม่นะครับผมแล้วมันเข้าไม่ได้ให้ยืนยัน โอ ที พี นะครับผมคือ โอ ที พี ของทาง วิฟอนนะที่เราเราสมัครเข้าแอปพลิเคชันของ วิฟอนนะครับผมมันให้ใส่ two factor authentication อะไรสักอย่างหนึ่งครับผมที่มันอ่าเป็นยืนยันสองชั้นนะครับผมอ่าเราก็ไปเอาตัวเลขตัวนั้นมาใส่นะครับผม โอเค เตรียมพร้อม ว้าว ภาพในเกมก็สวยเลยนะฮะ หรือว่าผมผมปรับสุดวะ <laughs> ถ้าภาพไม่ปรับสุดก็คงจะไม่สวยอย่างนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจนะผม โอเค ปุ่มอะไรก็ปกตินะผม W A S D นะครับผม วิ่งคลิกขวายิงคลิกคลิกขวาซูม อุ้ยยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย ว่าผมไม่แม่นเองวะ อ่ะ สวย เรียบร้อยตายแล้วล่ะ <laughs> มันจะเปลี่ยนแม็กอยู่นะ เฮ้ย มาเอาไหม วิ่งเร็วไม่ได้นะผมกดชิปวิ่งไม่ได้หรอ กด อะไรเนี่ย เจอเพียบแล้วผม ผมว่ายิงทีละนัดน่าจะแม่นกว่านะ ถ้ายิงแบบกดค้างน่าจะไม่แม่นนะผมไอ้ฝั่งนี้ก็มา เออ เออ โอ้ยไม่โดน เออ reload อ้าว เออ อันนี้น่าจะเป็นเพราะผม ping นะผมก็เลยถูกเตะออกมานะผมเหมือนแบบว่าอินสัญญาณเน็ตผมไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะผมก็เลยนั่นแหละ อืมก็เลยเด้งหลุดออกมานะผมสำหรับใครที่นะครับผมก็อ่านตรงนี้ได้นะเนี่ย เขาก็จะทำการแบบเหมือนให้เราเดิมพันโหวตอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมถ้าถ้าใครไม่อยากเล่นเองอย่างเงี้ยก็สามารถเดิมพันแล้วก็เหมือนแบบว่าทายผลนะผมว่าฝั่งไหนชนะอย่างเงี้ยเนาะ เท่าที่ผมอ่านมานะมีประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นเจ้าตัวนี้ของเรานะครับผมว่ามีเท่าไหร่เท่าไหร่นะเรามีพวกกล่องซุ่ม ร้านค้านะครับผมร้านค้าปกติอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันมีแคนแล้วก็มีคลังของเราด้วยนะนี่ได้มันมานะผมจากการรับนะครับผมก็เจ็ดวันนะแล้วก็เนี่ยผมวิธีการแรกนะผมก็มากดตรงนี้ได้เลยนะ อืมอ้าวไม่ต้องขึ้นเลเวลสิบเอ็ดแล้วเหรอ หรือว่าต้องขึ้นหรือว่ายังไงตอนที่เราเห็นมันจะขึ้นเลเวลสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอฮะถึงจะสามารถเอิร์นได้อันนี้ก็ลองอ่านดูกันนะครับผมว่ามันยังไงนะฮะเออน่าจะประมาณหรือแลกแลกแลกได้เลยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผมต้องลองทำดูกันเองนะครับผมว่าตรงนี้นะอันนี้ผมไม่รู้นะฮะอ่านะผมก็ให้ดูภาพคร่าวๆของตัวเกมประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครชอบนะผมอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆหรือเกมใหม่ๆที่กำลังจะมาในอนาคตนะฮะตอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ